สวัสดีครับ ช่างกำลังทำอะไร
กำลังจะเปิดกล่องดู
อ๋อ
ปีกมโนราอยู่เลย
เปิดของพัสดุนั่นเอง อ่ะ มา อ่ะตัดเลย
เฮ้ย เฮ้ย อะไรเพชรเพชรเพชรอะไรอ่ะ
อะไรเพชรๆอ่ะ
มันดูอะไรอ่ะ มันดูเหมือนเพชรนางแหละ
ตัดสูงๆเดี๋ยวโดน เออ ไหนเปิดดูสิ เอาได้แล้วเอาเหลือตรงนี้
เว้
เหลือตรงนี้เดี๋ยวตรงนี้ยังไม่ได้ตัดเลย
ย
เรียบร้อย อ่ะ เปิด
หนึ่งสองสามดูแบบ
อู้ คืออะไรจ๊ะ
นี่
โอ้โห สุดยอด มันคือ ดีใจ
เพชร
มันคือชุดอะไร
ชุดมโนรา
ชุดมโนรา
หางมาด้วย
มีหางด้วยอ่ะ
ว้า
อุ้ย อะไรอีกเนี่ย
ว
โอ้โห ที่ใส่มือ อ่ะไหนเอามาลองดูสิ
หนึ่งสองเอ้ย
อ่ะเดี๋ยวลองมากางดูนะ
ใส่เท้าเอ้ยเดี๋ยว
แถมบทสวดมนต์มาด้วยน่ารักจริงๆเลยอ่ะ ว้าว
อีทองมาเต็มเลย
มีทองเต็มเลยเหรอ
ใช่
ว้าว เดี๋ยวเราจะลองแกะดูนะว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ชุดอะไรครับ
ชุดมโนราไง
ชุดมโนรามาส่งแล้ว ดีใจไหมครับ
ดีใจ
ไหนหน้าดีใจ <laughs>